โนคะ ได้เกือบสองถัง อันนี้คือมันมันเริ่มจะไม่ออกแล้วนะเพราะว่าเราฉีดนานแล้วใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ เขาไม่ต้องติ้งขายน้ำยางเนาะ
ค่ะ ทีนี้โอ้โหคือตายตายจริงๆตายหมดเลย ตายหมดเลย คือใจหายมากเลย ทำยังไงยางเราถึงจะฟื้น ก็เลยต้องเอาทุกอย่างมาลอง
ครับอ๋อนี่ยังไหลอยู่เลยนี่
ค่ะนี่แต่ก่อนนะมันจะเพิ่มกว่านี้อยู่ อันนี้มันคือมันมันไม่ได้พ่นนานแล้ว
อันนี้ แม่งมีมีดเดียวใช่ไหม
ค่ะมันไม่ได้พ่นนานแล้วเท่าแก่
นี่ครับมีดเดียว
แต่ตอนพ่นนั้นได้เกือบเต็มอยู่แล้ว
มีดเดียวนี่นี่
เออ
อันนี้ครึ่งถ้วยเลยเลยนี่
ค่ะ
นี่ยังไหลอยู่เลย
แต่ว่าแต่ก่อนนี่คือไม่มีน้ำยางไม่มีน้ำยาง
แต่นี่คือแปลง <laughs> แต่นี่คือแปลงที่ไม่มีน้ำยางนะ
เลยแบบ ค่ะใจหายใจแบบโอ้โห คือให้เขาตัดอ่ะคือมันมันหมดเลยอ่ะยางตายตายหมดทั้งสวนเลยก่อนที่กรีดเองอ่ะออก ก็ให้คนกรีด มันใส่ยาเร่งยาเร่งตายหมดสวนเลย
คนงานแอบใช้ยาเร่ง
คือไม่ออกใส่ไม่ออกทาทาอย่างเดียว
จนหมดไม่มีอาหาร
โอ้โหแบบคอยอันนี้แหละรอบกินโนคะแหละนี่นี่ละคือโนคะตัวนี้ คือก็ใส่ใจบ่อยคอยซื้อเลย
มีดเดียว
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ